แจ้งพี่น้องอสสสมครับ ให้ตรวจสอบรุ่นรถยนต์ที่ต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัย เสี่ยง 600,000 คันครับที่วิ่งตามท้องถนนนะครับ ตรวจสอบยี่ห้อและก็ รุ่นรถยนต์ที่ต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยที่ www.checkairbag.com นะครับ พี่น้องครับ จำนวนรถยนต์ที่ต้องแก้ไข ประมาณ 1,700,000 กว่าคันนะครับ แก้ไขไปแล้วตั้งแต่ปี 58 นะครับ 1 ล้านกว่าคัน ยังเหลือรถที่ต้องรอแก้ไขอยู่ 680,000 คันนะครับ ก็ถือว่า มีความเสี่ยงอยู่นะครับ 680,000 คัน เรามาดูยี่ห้อรุ่นปีการผลิตของรถที่ต้องมีการเรียกคืนถุงลมนิรภัย หรือว่าต้องเปลี่ยนนะครับ ไปที่ศูนย์เลยนะครับ เปลี่ยนฟรีนะครับ เรามาดูรายละเอียดที่หน้าจอได้เลยนะครับ มีหลายยี่ห้อนะครับ ทั้ง Honda นะดูรุ่นปี ดูรุ่นคศดูรุ่นได้เลยนะครับ Chevrolet ครับ Ford BMW Mitsubishi Mazda Toyota Nissan นะครับ ดูรุ่นเอานะครับ หรือว่าเช็คที่เว็บไซต์ก็ได้นะครับ www.checkairbag.com นะครับ พี่น้องครับ พี่น้องมีรถยนต์ก็อย่าลืมนะครับ เช็คแล้วก็ดูแลเอาไปเปลี่ยนด้วยนะครับ พี่น้องครับ ตามรุ่นที่แจ้งไว้ในเว็บ checkairbag.com นี้ได้เลยนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อกันด้วยนะครับ พี่น้องครับ ถือว่า ช่วยดูแลรถยนต์แล้วก็ช่วยดูแล ผู้ขับขี่ด้วย เพราะว่า Airbag นี่ครับถุงลมนิรภัย เมื่อมีแล้วไม่ได้มาตรฐาน ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะไม่งั้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วจะเกิดอันตรายได้นะครับ เพราะว่า Airbag ไม่ทำงานนั่นเองนะครับ ก็ฝากบอกต่อฝากแชร์ต่อด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับ ทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ